เริ่มแรกเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีเครื่องนาฬิกานะคะ ตัวนี้จะจำหน่ายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะ แต่ถ้าเพื่อนๆหาซื้อกันไม่ได้ติดต่อหมวยมานะคะ เพราะทางเรามีจำหน่ายเหมือนกันค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นกระดาษโปสเตอร์สี2หน้าแบบบางนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความกว้าง 0.5 เซนนะคะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ อาจจะเป็นตะเกียบปากกาหรือปากกาเคมี คือเราจะมาเอารัศมีรอบวงอะค่ะ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ เป็นตัวแม่แบบ ก่อนเราจะเริ่มเราทากาวนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการยึดกระดาษไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ หมุนจนสุดของกระดาษเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ พอใกล้สุดแล้วนะคะ เราจะดึงออกมาแล้วเราทำการดึงอีกทีหนึ่งโดยการถอยหลังแล้วก็ดึงถอยหลังแล้วก็ดึงจะทำให้ ตัววงของกระดาษมันแน่นขึ้นนะคะ พอเราดึงจนแน่นแล้วเราก็จะติดกาวอีกนิดนึง เพื่อให้ยึดปลายกระดาษเข้ามานะคะ ชิ้นที่2นี้จะทำวงใหญ่ให้ดูนะคะ โดยใช้ฝาขวดค่ะ แล้วก็ติดกาวค่ะ หลังจากติดกาวแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะหมุนเหมือนกันค่ะ หมุนให้สุดเลย เราก็จะพันรอบฝาไปเรื่อยๆนะคะ เอาให้สุด แต่ชิ้นนี้เนี่ย เดี๋ยวหมวยจะทำให้มันหนาหน่อยนะคะ ก็จะมีการต่อกระดาษ การต่อกระดาษเราก็จะทากาวค่ะ แล้วก็เอากระดาษอีกเส้นหนึ่งเอามา แปะติดกันนะคะ แล้วเราก็จะพันต่อเลยค่ะ เราจะทำงี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่จะได้ความหนาตามที่เราต้องการนะคะ บางคนอาจจะใช้3เส้นต่อหรือ5เส้นต่ออันเนี้ย แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งต่อมากก็จะได้วงที่หนามากขึ้น หรือเพื่อนๆบางท่านอาจจะอยากได้เป็น2สีนะคะ ซึ่งเนี่ยหมวยกำลังจะทำให้ดูว่า เดี๋ยวเราจะต่อ2สีเราก็ใช้อีกสีหนึ่งมาต่อแปะต่อกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ก็เราจะใช้ชมพูมาแปะเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะหมุนต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ ถ้าสีชมพูดูบางเกินเราก็จะต่ออีกเส้นหนึ่งนะคะ ของสีชมพู นี่ค่ะ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนสุดเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวหลังจากสุดแล้วนะคะ เราก็จะทำการถอยหลังดึง ถอยหลังดึงเพื่อให้แน่นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วงเล็กวงใหญ่ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ จะทำเล็กใหญ่กลางได้หมดเลยนะคะ ขนาดไหนก็ได้ตามความต้องการของเพื่อนๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกระดาษกล่องนะคะ รัศมี 24 เซนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสีมาทานะคะ ของหมวยตอนนี้จะใช้สีขาวค่ะ มาทากันนะคะ หลังจากทาสีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดจุดกึ่งกลางของนาฬิกากันค่ะ พอเราได้จุดกึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็จะเอากรรไกรหรือเอาอะไรก็ได้ที่เป็นปลายแหลมนะคะ เพื่อที่จะกดลงไปให้เป็นรูอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลังจากที่เราได้รูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาเครื่องนาฬิกานะคะ มาลองใส่ดูค่ะ แต่ว่ากระดาษกล่องตัวนี้มันมีความหนานะคะ เดี๋ยวหมวยก็เลยว่าจะเอาปากกาเนี่ยค่ะมาวาดตัวโครงของเครื่องนะคะ เพื่อที่เราจะเลาะกระดาษออกสัก2ชั้นนะคะ เพื่อที่ทำให้ปลายจุกของเครื่องมันโผล่พ้นกระดาษ ตอนนี้เราก็จะมาตัดนะคะ เราจะตัดแบบบางๆนะคะ กรีดเบาๆนะคะ เพราะเราไม่ได้ตัดขาดทั้งหมดนะคะ พอเราดึงกระดาษส่วนนี้ออกแล้วนะคะ เราก็จะเอาเครื่องมาลองวัดดูนะคะ ว่ามันพอดีกันไหมนะ โอเค ตอนนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาติดแล้วนะคะ ติดตัวไอ้วงกระดาษที่เราม้วนไว้เมื่อสักครู่นี้ แต่ตอนแรกเนี่ยหมวยจะติดส่วนของที่เป็นเลข 12 เลข 3 เลข 6 เลข 9 ก่อนนะคะ โดยการวางเป็นลักษณะแนวนอนค่ะ เพื่อที่จะมาร์กจุดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเอากระดาษสีที่เราวงไว้นะคะ มาวางเลยค่ะ อันนี้จัดวางตามใจชอบเลยนะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปนะคะ เอาให้เต็มของตัวเรือนนาฬิกาเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาติดกาวค่ะ จะค่อยๆหยิบออกมาทีละชิ้นติดกาวไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆติดไปทีละวงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ติดตามตำแหน่งที่เราวางนะคะ ไม่ต้องมานั่งจัดใหม่ หลังจากที่เราติดเสร็จหมดแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาติด ตัวขอบของกระดาษนะคะ โดยใช้กระดาษสีที่เราตัดไว้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทากาวติดเลยค่ะ ติดให้รอบนะคะ คราวนี้เราก็จะเอาเครื่องนะคะ สวมใส่เข้าไปตรงช่องที่เราเจาะรูไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวแหวนกับตัวน็อตนะคะ ขันให้แน่นเลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราจะเอาเข็มสั้นนะคะ เป็นเข็มชั่วโมงค่ะ ใส่ก่อน แล้วก็ตามด้วยเข็มนาทีค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นเข็มวินาทีนะคะ เราก็จะกดลงล็อกเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาติดตัวที่จะเป็นสัญลักษณ์ของเลข 12 เลข 6 เลข 3 เลข 9 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะมาติดตรงจุดที่เป็นเลข 12 ก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้วางจุดตรงจุดเลข 12 แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเลื่อนเข็มของทั้งหมดเลยให้มาอยู่ตรงเลข 12 ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหมุนตัวเข็มนาที เพื่อที่จะมาวัดเลข 3 นะคะ ว่าให้มันตรงจุดโดยการที่เราจะหมุนทวนจากเข็มนาทีวนมา 1 รอบเป็นเลข 1 2 รอบเป็นเลข 2 3 รอบเป็นเลข 3 ค่ะ เราก็จะได้จุดของเลข 3 นะคะ เราก็จะติดตรงเลข 3 ให้ตรงกับปลายของเข็มชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ โดยการหมุนเข็มนาทีนะคะ 1 รอบก็คือ 1 ชั่วโมงนะคะ คราวนี้เราก็จะมาหมุนอีกนะคะ หมุนครั้งหนึ่งก็จะเป็นเลข 4 เป็นเลข 5 แล้วก็จะมาเป็นเลข 6 ค่ะ ตรงเลข 6 นะคะ เราก็จะมาติดที่ตรงเลข 6 ค่ะ หมุนต่อค่ะ เลข 7 เลข 8 เลข 9 ก็จะมาตรงที่เลข 9 ค่ะ อย่างนี้จะทำให้ตัวจุดที่เราติดเลขเนี่ยจะไม่เคลื่อนนะคะ จะไม่พลาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นาฬิกาของเรา ทำง่ายๆนะคะ จากกระดาษสีโปสเตอร์บาง เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ